สวัสดีครับ เจมาโตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับ ทรี in วัน ตู้ Evo แบบ ทรี in วัน สาม in หนึ่ง นะครับ หรือว่า สามในหนึ่ง ก็หลังจากที่รอบที่แล้วมีตู้นี้ออกไปนะครับ ก็มีหลายคนบอกว่าอยากให้มีการปรับปรุงอะไรบางอย่างในตู้นะครับบางทีแบบว่าผมไม่อยากได้อันนี้แต่ผมได้พิมพ์เขียวอันนี้มาทำยังไง ในรอบนี้เราก็มีการปรับปรุงให้แล้วนะครับ ก็คือ พิมพ์เขียวสามารถเอาไปแลกพิมพ์เขียวอื่นได้ แต่ว่าไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งนะ ถ้าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งมันก็ไม่ต่างกันถูกไหม ดูดีกว่านะครับว่ามายังไงมาเมื่อไหร่นะครับ สำหรับตัว ทรี in วัน นะครับ ทรี in วัน ของเราเนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบห้า นะครับ ก็เป็นระยะเวลา เจ็ด วันด้วยกัน ซึ่งของที่อยู่ในตู้นะครับ ก็มีอ่า เขาเรียกว่าอะไร เอ็ม พี สี่สิบ มี เอ เค แล้วก็มีสกานะครับ เป็นสามปืนเด็ดๆเลยของเรา เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีปืนอะไรบ้าง อ๋อ ปืน เอ็ม พี สี่สิบ มีสีใหม่มาด้วย แอดมาหรือเปล่าวะ ลืมแอดวะ แอดมาเปล่าวะ อ้าวลืมแอด อ้าวลืมแอด ลืมแอดปืน เอ็ม พี สี่สิบ อีกอันหนึ่งมา ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวบอก stat ให้ดูแล้วกัน บอก stat ให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็มันจะเป็นปืนเพิ่มเข้ามาในเซต เซตนี้แหละนะครับ ของเก่าเซตนี้เนี่ยมันจะมีสีสีนะครับ แล้วรอบใหม่เนี่ยมันจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งสีนะ ซึ่งตัว stat ของปืนแต่ละอันนะครับ ก็จะเริ่ม จากอันแรกนะ ตัวนี้ Blazing Heart ตัวนี้จะราคาสองหิน Evo หนึ่งพิมพ์เขียว นะนี่ ต่อมาตัว Dreamy Club ตัวนี้จะราคาสามหิน Evo สองพิมพ์เขียว แล้วก็ตัว Eternal Diamond ตัวนี้จะราคา ห้าหิน Evo สองพิมพ์เขียว แล้วก็ Flashing Spread ตัวนี้จะราคาเป็นเจ็ดหิน Evo สามพิมพ์เขียว นะครับ แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ลืมแอดมาจะเป็นตัวเรียกว่า Royal Flush นะครับ ตัวนั้นจะบวก Damage สอง บวกอัตราการยิงหนึ่ง แล้วก็ลบ ความแม่นยำนะครับลบความแม่นยำ ก็คือจะคล้ายๆตัวนี้ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากลดระยะเป็นลดความแม่นยำ ราคาเจ็ดหิน Evo สามพิมพ์เขียวเท่ากันนะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากเล่นตัวไหนนะ อันนี้คือ เอ็ม พี สี่สิบ ที่จะมา มีห้าอัน มีของเก่าสี่อัน แล้วก็ของใหม่หนึ่งอันนะครับ ตัวที่สองที่จะมานะครับก็ เป็นปืน เอ เค Unicorn นะครับ เอ เค Unicorn ก็คือเซตนี้นะเซตนี้ นี่ จะมีสี่อันเช่นเดียวกันนะครับอันที่ราคาถูกสุดก็คือตัวนี้นะครับ Golden Golden เนี่ยจะราคาสองหิน Evo หนึ่งพิมพ์เขียว เอ้ยไม่ใช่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 ผิด Unicorn Race เอ่อ แบบนะ มีไอซ์ มีลาวา มี Violet Golden Lava Ice Golden Violet เออ ถูกไหม ถูกไหม งงเริ่มงง เออถูกแหละ อ่าตัว Violet นะครับตัวนี้จะราคาสามหิน Evo สองพิมพ์เขียว ตัวนี้บวก damage หนึ่งระยะสองนะครับตัวต่อมาที่ราคาสามพิมพ์เขียวเช่นเดียวกันก็จะเป็นตัวนี้นะครับบวกอัตราสอง magazine หนึ่ง นะตัวนี้ ลดระยะนะครับ ตัวที่สาม ราคาห้าหิน Evo สามพิมพ์เขียวเป็นตัวนี้ บวก damage หนึ่งความเร็ว reload สอง และตัวที่สี่นี่ตัวแพงสุดจะเป็นตัวบวก damage สองลด magazine และบวกแม่นยำหนึ่งนะ damage สองแม่นยำหนึ่งลด magazine ตัวนี้จะราคาเจ็ดหิน Evo สามพิมพ์เขียว ก็เอาตรงๆก็น่าจะเหมาะสำหรับสายสะสมมากกว่านะครับเพราะว่าปืน เอ เค น่าจะใช้ตัวนี้กันเป็นตัวหลักนะ ที่บวกอัตรากับ damage ใช่ไหม อีกอันนึงที่กลับมานะครับก็คือ SCAR Titan นะ SCAR Titan ตัวที่ราคาถูก สุด คือ คือคือคือ หาแบบ แบบงงหนึ่งสองสาม สี่ห้าอ่ะตัวนี้ถูกสุดนะครับจะราคาสองหินอีโวหนึ่งพิมพ์เขียว ตัวนี้แพงขึ้นมานิดนึงนะครับตัวนี้จะราคาเออลืมบอก บวกแม่นยำสองลดระยะนะครับสำหรับตัวนี้ ต่อมาตัวนี้ราคา สามหินอีโวหนึ่งพิมพ์เขียว บวก damage หนึ่งระยะสองลดความเร็วในการ reload ต่อมาตัวนี้นะครับจะราคาสามหินอีโวสองพิมพ์เขียวเช่นเดียวกัน นะครับ บวกอัตราหนึ่งความเร็วในการ reload สองแล้วก็ลดระยะ ตัวที่สี่เป็นตัวนี้นะครับบวก damage สองแม่นยำหนึ่งลดความเร็วในการ reload และตัวที่ห้าเป็นตัวนี้บวก damage หนึ่งอัตราการยิงสองลบ magazine ตัวนี้จะราคาเอ้ยลืมบอกตัวนี้ห้าหินอีโวสามพิมพ์เขียวและตัวนี้เจ็ดหินอีโวสามพิมพ์เขียว นะ ทีนี้ ที่เมื่อกี้ค้างไว้ว่ารอบนี้มันจะดีกว่ารอบอื่นตรงที่ว่าเวลาที่น้องได้ พิมพ์เขียว สมมติว่าน้องอยากได้สกามากเลย แต่น้องได้พิมพ์เขียวของ เอ เค มา น้องใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับรอบที่แล้ว รอบนี้เราจะให้เอาอ่าพิมพ์เขียวของอันที่น้องไม่ต้องการสองอัน ไปแลกพิมพ์เขียวอันที่น้องต้องการได้ หมายความว่าถ้าเกิดน้องอยากได้พิมพ์เขียวของสกา แต่น้องได้พิมพ์เขียว เอ เค มาแล้วสองอัน น้องกดแลกพิมพ์เขียว เอ เค สองอันเป็นพิมพ์เขียวสกาได้ หรือว่าน้องอยากได้พิมพ์เขียว เอ เค แต่น้องได้พิมพ์เขียวของตัว เอ็ม พี สี่สิบ มาสองอันนะครับ น้องก็พิมพ์เขียว เอ็ม พี สี่สิบ สองอันเนี้ยเปลี่ยนเป็นพิมพ์เขียว เอ เค ได้ แต่ว่าน้องไม่สามารถเอาพิมพ์เขียวของสองอันที่ไม่เหมือนกันมารวมกันได้นะครับ เช่นน้องอยากได้พิมพ์เขียวสกา แต่น้องไปเอาพิมพ์เขียว เอ เค บวกกับพิมพ์เขียว เอ็ม พี สี่สิบ อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ต้องเอาพิมพ์เขียว เอ เค สองอัน หรือว่าพิมพ์เขียว เอ็ม พี สี่สิบ สองอันเท่านั้น ซึ่งมันสามารถแลกเปลี่ยนได้หมดนะ น้องอยากได้สกา เอา เอ เค สองอันก็ได้ หรือว่าเอา เอ็ม พี สี่สิบ สองอันก็ได้ น้องอยากได้ เอ เค เอาสกาสองอันก็ได้ เอ็ม พี สี่สิบ สองอันก็ได้ น้องอยากได้ เอ็ม พี สี่สิบ เอา เอ เค สองอันก็ได้ หรือว่าสกาสองอันก็ได้นะ จบ เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจนะ ง่ายๆก็คือตู้ อี โว ที่มีพิมพ์เขียวอยู่ข้างในสามอันนะครับ แล้วก็สามารถเอาพิมพ์เขียวมาแลกกันเองได้ ในอัตราส่วนสองต่อหนึ่งครับ ก็คุ้มๆแหละครับ คุ้มๆแหละตู้นี้ ใครที่อยากได้ เอ เค ใครที่อยากได้ เอ็ม พี สี่สิบ ใครที่อยากได้สกาก็เชิญนะครับ ย้ำอีกครั้งว่ามันจะขึ้นวันที่ เก้าถึงสิบห้า นะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ลืมแอดตัว เอ็ม พี สี่สิบ มาก็เลยไม่ได้เอารูปให้ดู แต่ว่าบอก stat ไปแล้วนะครับ อยากได้อะไรไปจัดนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย